ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ น้องๆ Campers และพี่ธัญได้ฝึกดำน้ำในหลักสูตร Discover Scuba Diving หรือ ดี เอส ดี กันไปแล้ว ทั้งในภาคทฤษฎีและก็ลงฝึกในแหล่งน้ำเทียม ในสระว่ายน้ำถึง ห้า ครั้งหรือ ห้า Dive ด้วยกันแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้น้องๆ ก็จะได้นำความรู้ที่ฝึกฝนกันมาทั้งหมดมาใช้กันจริง ๆ แล้วล่ะครับ จะสนุกสนานแค่ไหนตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Camp ค่ายหรรษา Special ครับ
รายการที่จะพาทุกคนไปตะลุยเล่นเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยอย่างสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยล่ะค่ะ
เอาละครับน้องมินคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันจริงแล้วที่
ค่ะ
campers ของเรานั้นจะต้องลงทะเลไปเก็บขยะครับ
โอ้โห ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากๆ
อ่ะอยู่นี่พอดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างทุกคนวันนี้จะได้ลงเรือนะคะ ไปดำน้ำในทะเลกันจริง ๆ แล้ว
รู้สึกไง
ตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเลย โอ้โหความมั่นใจเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมนะครับ น้องธัญครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเป็นพี่เลี้ยงด้วยไดฟ์นี้มีอะไรที่น่าห่วงไหม
ค่ะ จริงๆ ไม่น่าห่วงค่ะ เพราะว่ายังไงก็คือมีคุณครูไปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น
อ่า
dive ที่เราได้มีโอกาสเอ่อพัฒนาทักษะ เพราะว่าเราฝึกมาแล้ว
อ่าเอามาใช้จริง ๆ ก็คือวันนี้เลยใช่ไหมคุณหนุ่ยครับ วันนี้เนี่ยมีอะไรที่มันจะแตกต่างตอนเราซ้อมในสระไหมครับ
หลักๆ คือจะเป็นสภาพแวดล้อมครับ ทักษะทุกอย่างจะเหมือนกันหมด แต่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปการมองเห็นนะครับ
อืม
สภาพกระแสคลื่นลมความเค็มของน้ำ
ครับ
แล้วก็รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่น้องๆ จะได้เจอด้วย
อ่ารวมถึงวันนี้เดี๋ยวต้องทำภารกิจเก็บขยะกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ทุกขั้นตอนทุกกิจกรรมก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ คอยตีคู่ขนาบข้างกันไปอยู่ด้วย
ครับผม
อ่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธอาจมีตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอ ที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือคง
ยินดีต้อนรับสู่เรือบันไซนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยและความสนุกสนานนะครับในการถ่ายทำและการดำน้ำนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ แนะนำกฎข้อบังคับระเบียบเล็ก ๆ น้อยๆของเรือนะครับผมนอกจากผมแล้วนะครับ วันนี้เรามีคุณครูผู้ช่วยสองท่านนะครับ แล้วก็พี่เก่งเป็น dive master นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องเรือนะครับ เดี๋ยวพี่เก่งจะอธิบายให้ฟังครับผม
สำหรับเรือบันไซลำนี้นะครับเราจะมีทั้งหมด สอง ชั้นนะครับ ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นที่พักผ่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นที่นั่งนะครับแล้วก็มี ที่พักที่เป็นห้องนอนได้นะครับ อยู่ตรงกลางและข้างหน้าก็จะเป็นที่รับลมนะครับ นั่งพักได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวเวลาเรากินข้าวเรากินกันบนนี้เนาะ แล้วก็ชั้นล่างจะเป็นที่สำหรับแต่งตัวแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งกินอะไรนะครับ แล้วก็ไปแต่งตัวข้างล่างได้
ถ้าใครนะครับเล่นน้ำตัวเปียกนะครับบริเวณเด็กด้านบนนี้จะเป็น dry zone นะครับพยายามทำตัวให้แห้งก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพื้นลื่นแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นได้ส่วนที่ผมจะขอความร่วมมือก็คือว่าที่ผมจะเจอบ่อยๆนะครับคือถุงพลาสติกนะครับเราอยู่ในบริเวณเขตอนุรักษ์ของทหารเขานะครับเราก็จะให้ความเคารพสถานที่นิดนึงเขามีการอนุบาลเต่าบางทีเราไม่ตั้งใจหรอกแต่ว่าเราทานขนมแล้วถุงปลิวอย่างเงี้ยช่วยระวังให้ผมนิดนึงนะครับขยะพลาสติกนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือไปอีกประมาณกี่นาทีคะคุณครู
ประมาณห้าสิบนาทีครับผม
ห้าสิบนาที
ประมาณห้าสิบนาที
อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวอีก ห้าสิบ นาทีนะคะ น้องๆ ก็จะไปถึงจุดที่เราจะต้องลงไปดำน้ำกันแล้วค่ะ
ตั้งแต่ก้าวเท้าขึ้นเรือนี้มาตอนแรกก็ไม่เป็นไรค่ะแต่พอไปเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกมึนหัว รู้สึกเมาเรือค่ะเหมือนเราไม่เคยนั่งเรือแบบนี้มาก่อนค่ะเคยนั่งแต่เรือพาย
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน
คุณผู้ชมคะตอนนี้พวกเราแล้วก็น้องๆ campers นะคะ เดินทางมาถึงจุดที่น้องๆต้องลงไปดำน้ำที่ใต้ทะเลกันแล้วล่ะค่ะโอ้โห
อืม
อากาศดีดีบรรยากาศดีน้ำทะเลก็ใสมากๆเลยครูหนุ่ยคะ
ครับ
ตรงนี้คือที่ไหนคะ
เราเรียกจุดดำน้ำที่นี่ว่านะครับเกาะแห่งความลับสัตหีบครับผม
อ่า
อ่า
เกาะแห่งความลับสัตหีบ
แต่ว่าการกระทำของเราภารกิจของเราจะไม่เป็นความลับ เพราะทุกคนจะต้องรู้นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องๆจะต้องเจออะไรบ้างครับคุณหนุ่ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับผมจะพาน้องๆไปทีละหนึ่งคนก่อนนะครับเพื่อให้เราแน่ใจว่าน้องๆยังสามารถทำทุกทักษะได้เหมือนกับที่อยู่ในสระก่อน
อ่าถามพี่ธัญหน่อย
อื ม
ค่ะ
เนี่ยก็น่าเป็นครั้งแรกที่น้องๆจะได้ลงทะเลจริงๆใช่ไหมคือลงก่อนอันนี้คือที่สระว่ายน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ครั้งแรกของน้องธัญเนี่ยเป็นยังไงบ้างแชร์หน่อยสิมันรู้สึกยังไงกดดันไหม
ก็
แล้วจูนตัวเองยังไงครับ
ค่ะจริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะแต่ว่าพอลงไปแล้วเราปรับได้อะค่ะก็อยากให้น้องๆลองปรับให้ตัวเองแบบอยู่ในท่าที่สบายที่สุดตอนอยู่บนผิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มั่นใจและก็ค่อยๆลงไปอะไรอย่างงี้แล้ว
ค่ะ
อ่า
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันปลอดภัยสำหรับตัวเรา
ให้คิดซะว่าเหมือนอยู่ที่สระว่ายน้ำที่เราซ้อมกัน
ใช่
อืมแล้วโลก
ใช่
อืม
ข้างใต้ก็อาจจะสวยกว่าที่สระว่ายน้ำอีกใช่ไหม
ใช่ในสระว่ายน้ำเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยครูฝึกฝึกแล้วใช้เวลาดูนานจังเลยแต่พอลงไปใต้ทะเลอะค่ะแล้วเราก็ขึ้นมาทำไมแบบแป๊บเดียวเอง
อ่า แป๊บเดียว
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
อ่า
โอเคน้องๆ camper แต่ละคนใครอาสาเป็นคนแรกยกมือขึ้น
อ่ะปลื้มปลื้ม
อ่าน้องปลื้มคนแรกอ่า
อ่ะแล้วเดี๋ยวต้องไปแต่งตัวใช่ไหมฮะแล้วก็เซ็ตเครื่องไม้เครื่องมือใช่ไหมฮะพร้อมไหมพร้อมไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมไปเล
ไปดำน้ำกันดีกว่า
ย
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือ
ตอนนี้นะคะผู้กล้าของเรานะคะน้องแคมเปอร์ที่จะเป็นอาสาลงดำน้ำคนแรกน้องปลื้มพร้อมแล้วตอนนี้อยากจะรู้ว่าก่อนที่เราจะลงไปดำน้ำต้องเช็คอะไรบ้างคะคุณครู
ครับ
ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราเรียกกันว่า buddy check นะครับผม
ค่ะ
เราก็จะตรวจดูอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับสายรัดว่ามีขนาดฟิตกับนักดำน้ำคนนั้นไหมนะครับ
อืม
อืม
นักดำน้ำลืมใส่ weight belt หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เรามีอากาศมากพอที่จะดำใน dive นั้นๆตรวจ
ตอนนี้อากาศเท่าไหร่คะปลื้ม
สองร้อย
สองร้อยถือว่าผ่าน
สองร้อย
อ่าถูกต้องครับผมมีสองร้อยบาร์นะครับเช็คอากาศนิดนึง
อ่า ค่ะ อื
ไม่มีกลิ่นผิดปกติ
ม
อ่า
อ่า แล้วเราก็ดูรอบๆอีกหนึ่งครั้งครับ
ค่ะอืมอันนี้ก็คือครบแล้วปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะน้องปลื้มเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงนี่จะได้ลงทะเลจริงๆแล้วเนี่ย
รู้สึกหนักหลังครับ
หนักหลัง
หนักแต่ไม่กลัวใช่ไหมแค่หนักใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าคิดว่าลงไปข้างใต้จะได้เจออะไรบ้าง
เออมันต้องอย่างนี้
ได้เจอปะการัง เจอฉลามวาฬนะ
ฉลามวาฬเหรอ
จะอุ้ยปะการังฉลามวาฬเลยเหรอเราจะมีโอกาสได้เจอฉลามวาฬไหมคะคุณครู
ฉลามวาฬน่าจะยากครับผม
น่าจะยาก
ไม่ค่อยว่ายอยู่อ่าวแถวนี้ไง
อ่าทีนี้อยากรู้ค่ะว่าน้องๆต้องลงไปกี่นาทีคะ
สำหรับครั้งแรกเป็นการ ปรับเฉยๆครับก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลามาก
ค่ะ อ๋
อ่าแล้วแต่บุคคล
สิบนาทีสิบกว่านาทีใช่ครับ
อ อ๋อโอ
ดู
อืม
เคค่ะ
ว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ dive ถัดไป
อยากให้พี่ธัญให้กำลังใจน้องปลื้มหน่อย
ค่ะก็ให้กำลังใจปุ้มทำได้อยู่แล้วเพราะเห็นที่สระก็คือพลังเหลือเฟือมาก
ซ่าสุดนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราอาจจะ
<laughs>
เออ
ต้องวิ่งตามหาปื้มปื้มอย่าว่ายเร็วๆนะลูก
เอออย่าว่ายเร็วนะโอเค
เออ อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยตัวปลื้มลงทะเลกันเลยดีกว่าไปเล
เย้
ย
ตามองตัวไปหน้าเลยนู้นมองไปไกลพร้อมไหม พร้อมแล้วไปเลยนะไปโอเค
สวยพี่สวย
ได้โอเค เติมลมเติมลม
การลงครั้งแรกคุณครูทบทวน เรื่องเมื่อวานนี้ครับ ซึ่งผมก็ยังจำได้ดีฮะ เคี้ยวหูก็บีบจมูกแล้วก็เป่าลมให้ในหูมันมีเสียงตึ้งนิดๆฮะ แต่ว่าความรู้สึกมันลึกกว่าเดิมแล้วก็แตกต่างกันมากเลยครับ รู้สึกเหนื่อยฮะ เพราะว่าใต้น้ำเป็นครั้งแรกของเราที่เคยได้ออกมาทะเลฮะ ปลายังไม่เยอะฮะ เห็นแค่ปลาตัวไม่เป็นฝูงฮะ แล้วก็ปะการังฮะ
เอาละครับน้องปลื้มลงไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เพื่อนร่วมทีมอีกสองคนหน่อยเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
เมาเรือไหมเมาเรือไหม
รู้สึกตื่นเต้น
เมาเรือ
ดูคนนี้ค่ะน้องทิชาถึงกับขั้นดมยาดมเลยหนูไหวไหมลูก ไหวใช่ไหมเป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้มึนหัว
ยังไหวอยู่เนาะ
มึนหัวพี่ปื้มลงไปแล้วคิดว่าเราไหวไหมลงไปข้างล่าง
ไหวเก่งมาก
ไหวค่ะ เมื่อกี้ก็คือระหว่างที่พี่ปลื้มลงไปนะคะน้องก็แบบเหมือนมีอาการเมาอ่าแล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นน้องใจใจเนี่ยปลอบช่วยปลอบน้องอยู่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดี่ขึ้นเนาะ
อืม อ่า ใช นี่แหละทำงานเป็นทีมเวิร์กนี่เห็นไหมฟองปุ๋งบุงบุงขึ้นมาเนี่ยนี่ก็คือปลื้มกับครูหนุ่ยอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
อ่าเห็นเปล่า
นี่ดำอยู่แค่นี้เองไม่ได้อยู่ไกลจากไหนเลยเดี๋ยวให้ใจใจไปเตรียมตัววันนี้พร้อมเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยไหม
เต็มร้อย
เต็มร้อยเลย
เอ
เออ
อเต็มร้อยเลย
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา
เออเย้ตบมือให้น้องปลื้มหน่อยเย้โหสุดยอดเลย
คนแรกของเร
เป็นยังไงบ้างดำลงไปข้างล่าง
เออรู้สึกสบายฮะ เห็นปลาเห็นปะการัง คือปลามันน้อยอยู่แต่ก็มีให้ดูเยอะ
สวยกว่าในสระที่ฝึกซ้อมป่ะ
ใช่ฮะสวยกว่า
สวยกว่าเยอะเลยฮะ เต็มสิบให้กี่คะแนน
สิบครับ
สิบไปเลย
ใต้ทะเลมันสวยกว่าในสระฮะ ต่างกับที่สระน้ำที่มีแค่กระเบื้องสีฟ้าสีขาวๆฮะ
แคมเปอร์คนที่สองของเรานะคะ น้องใจใจก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราต้องเช็คอะไรบ้างที่คุณครูสอนก่อนลงไป ความดันมีเท่าไหร่คะตอนนี้
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบถือว่าโอเค เกือบสองร้อยอ่ะเช็คอะไรอีก อ่า ลองเติมลม
หน่อยสิเข้าหรือเปล่า อ่าเข้า
ก็คือทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะลงดำน้ำแล้ว
อุปกรณ์พร้อมตัวคนเนี่ยพร้อมไหมใจ
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะอ่าเมื่อกี้ปลื้มออกมาบอกว่าข้างล่างสวยมากสวยกว่าที่สระซ้อมอีก
อืม
อยากไปเจอยัง
อยากแล้ว พี่ธัญคะ ให้กำลังใจน้องใจใจหน่อยค่ะสำหรับการดำน้ำไดฟ์แรกในชีวิตในทะเลเลยนะ
ใจใจสู้ๆนะคิดว่าใจใจทำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าที่สระก็คือแบบว่าทักษะคือเป๊ะมาก
เป๊ะอยู่แล้วถ้าใจใจพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย
ก่อนที่จะลงก็ไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่าเราฝึกมาสองวันแล้วแล้วเราก็มีความรู้พอที่จะลงกับทะเลได้แล้ว
น้องๆทุกคนต้องลงในท่าที่เรียกว่า Giant Stride นะคะที่เรียนกันไปเมื่อวาน ทุกอย่างพร้อม
โอเค พร้อมแล้วโดดครับ
ลงท่า Giant Stride เย้ลงไปแล้วน้องใจใจ
ส่งสัญญาณโอเคให้ดี
โอเคไหมอ่าทุกอย่างโอเคนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับลอยชัวร์
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการดำน้ำของน้องใจใจที่ข้างใต้น้ำจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา
สัญลักษณ์ในตอนที่ลงน้ำไปอะค่ะมันจะพูดใต้น้ำไม่ได้ก็ต้องใช้ภาษามือค่ะก็คือโอเคไหมเขาถามก็ตอบโอเค ไม่โอเคก็อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้
ตอนที่เรียนกับคุณครูมาก็เอามาใช้ได้หมดเลยค่ะแต่ว่า ถัง อากาศนะคะข้างหลังปกติหนูใช้เป็นถังเล็กแต่ว่าวันนี้ได้ใช้มาเป็นถังใหญ่จริงๆความรู้สึกมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าแค่เหมือนออกซิเจนมันมากกว่านิดหน่อยค่ะ ถ้าเรายังไม่ถึงข้างใต้พื้นนะคะ ก็จะน้ำมันก็จะขุ่นๆหน่อย แล้วพอลงไปเกือบสุดพื้นแล้วมันก็จะเห็นปะการังเยอะๆค่ะ แล้วก็เห็นปลาหลายๆตัวเขากำลังไปที่รังตัวเองค่ะ แต่มีสีฟ้าสีเหลืองเยอะมากค่ะ แล้วก็คลื่นมันจะแรงไปหน่อย
บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเราจะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายใครเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป
อืมจะจ่ายเป็นไงบ้างเมื่อกี้ลงไปดำใต้น้ำเจออะไรบ้างคะ
เจอปะการังแล้วก็ปลาตัวเล็กๆเยอะเลยค่ะ
โอ้สวยไหม
สวยค่ะ
สวยกว่าในสระซ้อมไหม
สวยกว่าในสระซ้อมค่ะ
เอาลงไปเห็นทะเลจริงปุ๊บว้าวกว่าเดิม
ค่ะ
อ่า
<laughs> แล้วเมื่อกี้ลงไปเนี่ยมีตอนไหนที่แบบยากไหมลึกไหมแบบว่าอุ้ยไม่ไหวเลยมีบอกครูมีมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยราบรื่นทุกอย่างเลยโอ้โห
ใช่
เยี่ยมมาก
สุดยอดมากโอเคตบมือให้น้องใจใจหน่อ
อ่าเอาไปพักก่อนไปพักก่อน
ย อ่า และ camper คนสุดท้ายของเรานะคะน้องชิชาถือว่าเป็นน้องที่น่าเป็นห่วงที่สุด
ครับ คือก็เป็นห่วงเพราะว่าบางทีน้องอาจจะกลัวเนาะมันก็น้องเขาเด็กด้วยเราเองอะผู้ใหญ่เนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือยืนอยู่หัวเรือเนี่ยยังแบบ
ใช่น้องกลัว
<laughs> เอ้ยเมาเลยไม่แปลกเลย่เด็กตัวแค่นั้นแต่ก็อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้แคมเปอร์ต้องชนะใจตัวเองให้ได้
ใช ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้น้องก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แสดงว่าน้องเนี่ยพร้อมแล้วแหละที่จะลง และตอนนี้นะคะน้องชิชาของเราก็แต่งตัวพร้อมเรียบร้อยแล้วเราต้องมีการเช็คเนาะทุกอย่างเหมือนที่คุณครูสอนเราต้องเช็คอะไรบ้างนะคะพี่ธัญ
ต้องมีการเช็คค่ะว่าลมเติมลมแล้วหรือยัง
อ่าเติมลมแล้วหรือยัง
อ่าลองเช็คสิ
ใช่เช็คอากาศด้วยซึ่งชิชาชอบเช็คอากาศ
ชอบเช็คอากาศใช่ไหมเนี่ยพี่
ชิชาทำเช็คอากาศ
ใช่
ธัญจำได้
ชิชาชอบดู
ตอนนี้อากาศเรามีเท่าไหร่คะความดัน สองร้อยอ่า
สองร้อยอ่าเติมลมสิ
ลองเติมลมดู
เออ
โอเคสุดยอดมากถือว่าใช้คล่องอยู่พอสมควร
ดูคล่องกว่าสองคนแรกอีกนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างจะลงแล้ว
ง่วง
ง่วง
ง่วงอ๋อ
ง่วงนี่คุณไม่รู้ช่วยยังไงเดี๋ยวลงไปก็ตื่นใช่ไหมฮะพี่ธัญ
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะพี่ธัญ
สู้ๆชาทำได้อย่าลืมมาเล่าด้วยนะว่าเจอปลาอะไรบ้าง
พร้อมแล้วชนมือกันเอ้ย
อ่าครับ regulator เรามือจับ regulator กับแมสไว้
ตอนนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ ไม่ต้องกลัวนะน้องทิชา
เกาะเกาะเกาะบันไดอยู่ไม่ได้นี่ต้องโดดต้องโดดลงไง
ลงตรงนี้ง่ายกว่าเพราะถ้าลงบันไดเดี๋ยวสะดุดนะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะกลัวนิดนึงค่ะกลัวว่าจะจมค่ะเพราะว่ามันลึกค่ะแล้วก็กลัวตัวเม่นที่แหลมๆค่ะดำๆค่ะ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ส่งสัญญาณโอเคให้คุณครูนะคะ
ผมอยู่
มีครูอยู่ข้างล่างไม่ต้องกลัว ไม่จมแน่นอน
เป็นยังไงลูกแมสมันเป็นทำไมคะ
ถอยหลังนั่งก่อนไหมจะได้สบาย
หนูอะใส่อะไรหมดแล้วแล้วมันหายใจไม่ออกค่ะมันอึดอัดก็เลยต้องถอดออกค่ะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไร
สายที่หัว
ได้ยัง
สายแมสสายแมสสายแมส
อ๋อแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
สายแมสข้างหลังมัน
หายใจทางปากก่อนหายใจทางปากก่อน
โอเคไหม
อืม
อ่าโอเค สบายสบายไม่ต้องรีบ
สู้ๆเอาน้ำลูบหัวแล้วครูเป่ากระหม่อมให้แล้วเรียบร้อย
เออเป่ากระหม่อมแล้วคงกระพันแล้ว
อืม
มองไปไกลลูกพื้นมันแค่นี้
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สุดยอดสุดยอด เมื่อสักครู่นะคะเราใช้เวลาพอสมควรในการเตรียมตัวให้น้องชิชาเนี่ยลงไปข้างล่างเพราะว่าเหมือนน้องไม่สามารถจัดการการหายใจได้เนาะ
กลัว
น้องกลัวน้องกังวลว่าเอ้ยพอพอเราใส่หน้ากากไปเนี่ยมันปิดจมูกปุ๊บแล้วน้องก็บอกว่าน้องหนูหายใจไม่ออกแต่จริงๆแล้วมันสามารถหายใจผ่านทาง regulator ตรงนี้ได้นะคะก็เลยต้องปรับพอสมควรทุกคนก็ให้กำลังใจคุณครูข้างล่างก็ให้กำลังใจ
ลุ้นกันแบบเต็มที่เลยแต่ก็อย่างที่บอกครับพอครั้งแรกมันผ่านไปเนี่ยคิดว่าครั้งต่อไปก็น่าจะง่ายแล้วแหละนะ
ตอนนี้น้องก็อยู่กับคุณครูแล้วนะคะก็ปลอดภัยแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูว่าน้องจะสามารถดำไปข้างล่างได้หรือเปล่าค่ะแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ลงไหม ไม่ลงไม่เป็นไรขึ้นเรือไหม ไม่ขึ้นโอเคงั้นเดี๋ยวเราแฮงอยู่แป๊บนึง ยิ่งอยู่ผิวน้ำนานยิ่งเหนื่อยครับ เราไปกันดีกว่า ใต้น้ำสนุกกว่าตั้งเยอะ Deflate ครับ เราพร้อมดำน้ำกันแล้ว ชูสายออกไปไกลๆตัว ดี ปล่อยลมยาวๆ ปล่อยลมยาวๆ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี
หนูลงไปลึกประมาณ ห้า เมตรค่ะ น้ำใสมากๆ แล้วก็สวยค่ะ มีปลาน้อยมากค่ะ เท่าที่หนูเห็นแล้วก็จะมีปะการังกับฟองน้ำค่ะ
บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเราจะก้าวต่อไป
เจอหอยเม่นค่ะ นับไม่ถ้วนเยอะมากค่ะ เจอตัวจริงแล้วน่ากลัวค่ะ ท่าทางของมันมันก็ ตัวแหลมๆแต่มันจะมีหลายแทงค่ะ ไม้ไม้ไม้ของมันที่มันจะติดกับตัวมันค่ะ
มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเราจะก้าวต่อไป
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ดำลงไปข้างล่างหนูเจออะไรบ้างคะน้องชิชา
เจอปะการังกับฟองน้ำ
ปะการังฟองกับฟองน้ำแล้วเป็นไงข้างล่างสวยไหม
สวยค่ะ แต่ขุ่นนิดนึง
อ๋อขุ่นนิดนึง
พอไปลงเรื่องจริงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่าเดี๋ยวน่ากลัวไหมคะ
นิดเดียว
นิดเดีย
นิดเดียวโอ้น่ากลัวน้อยกว่าที่เราคิดไว้ใช่ไหม
ว นะเก่งแล้วเก่งแล้วแค่นี้เก่งมากๆเลย
เออสุดยอดมาตบมือให้กับน้องชิชาด้วยเย้พี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะอ่า
อ่ะปรบมือ อ่าขึ้นไปหาเลยขึ้นไปหาพี่ธัญเลย เอาละครับสำหรับ dive แรกใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับคุณหนุ่ยครับ
ค่ะ
เด็กๆทุกคนเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมฮะ
เป๊ะเลยครับผมทุกคนสามารถลงไป ห้าหก เมตรได้สบายๆครับ
อ
ครับ
ื
อ่ารอบแรกที่ลงกันไปเนี่ยคือเหมือนกับว่าไปฟื้นวิชาจากที่สระซ้อมใช่ไหมฮะ
ม
ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ค่อยๆเริ่มทำ skill
อื
อ๋
ครับ skill
ม
อ
พวกนี้อย่างที่บอกว่าที่ต้องทำซ้ำจนเป็นธรรมชาติเพราะว่าคือ ให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆอะครับคือเขารู้สึกว่าแบบอยากดูปลาอย่างเงี้ยเขาก็จะเคลียร์หน้ากากของเขาเอง
อ่าอ่า
ค่ะ
โดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้ให้สัญญาณว่าจะต้องทำ
อ่า
อ๋
ครับผม
อ๋อคือทำได้เหมือนกันหมดทุกคนเลยเมื่อกี้ใต้น้ำ
อ อ่
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมจริง
าค่ะอยากให้คุณครูให้คำแนะนำหน่อยว่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับเด็กแล้วอยากให้ปรับปรุงในไดต่อไปมีไหมคะ
จริงๆแล้วทุกคน skill ดีจริงๆนะครับเป็นเรื่องว่าแบบถ้าเกิดเขาคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมกับสภาพแวดล้อมแล้วเขาเริ่มสนุก
อ๋อ ค่ะ
ใจใจจะลากผมไปเรื่อยดูตรงนู้นสิตรงนี้สิอะไรอย่างเงี้ยครับใจใจ
<chuckles> อ๋อ
ๆอ่า
จะจะแบบจะชี้ตลอดว่าแบบดูไปตรงนู้นไปตรงนี้ก็
อ๋อ คือเขาแบบตื่น
อ่า
ใช่
ตาตื่นใจกับโลกใต้น้ำของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับรอบสองได้สองนี่เดี๋ยวน้องธัญลงไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ
อ่า
อ่า
่าก็คือเด็กๆจะได้ดูปลาแล้วก็ต้องทำภารกิจอะไรด้วยหรือเปล่าคะคุณครู
อาจจะเก็บขยะเล็กๆน้อยๆ
ซึ่งการลงครั้งนี้เนี่ยเด็กๆจะลงแบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนรายแรกไหมคะ
ไม่แล้วครับหลังจากที่เราผ่านไดฟ์นี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ จับเป็นกรุ๊ปกันแล้วก็ลงไป
อ๋อ
โอ
พร้อมๆกัน
ดูสนุกเนาะ
้ สนุกกว่าเดิม
อ่า
ใช่ครับ
นะเพราะว่าไปคนเดียวมันอาจจะแบบเคว้งคว้างล่องลอยอันนี้ไปกันเป็นคณะเลยเรียนแบบฝูงปลานะ
<laughs> อันนี้มีเพื่อนแล้ว ค่ะ
สำหรับผลงานของน้องๆนะครับเราก็จะเห็นการพัฒนานะครับการที่น้องๆสามารถทำทักษะต่างๆได้อย่างเป็นธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เราได้เห็นขึ้นว่าความกลัวนะครับมันก็สามารถข้ามไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีผู้ที่มีความรู้นะครับมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับเราก็สามารถ ผ่านความกลัวนั้นไปได้ครับ
คุณหนุ่ยครับพรุ่งนี้จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่แคมเปอร์ต้องทำก็คือการดำน้ำแล้วก็ไปเก็บขยะคือมันก็จะต้องแตกต่างจากการดำลงไปดูเฉยๆแล้วมันมีอะไรน่าห่วงหรือมีอะไรที่จะต้องฝึกเพิ่มไหมครับพรุ่งนี้ฮะ
จริงๆแล้วก็ถ้าน้องๆนะครับสามารถ control การลอยจมของเขาได้ดีแบบที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าห่วงครับ
ค่ะ
กิจกรรมเก็บขยะเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่นักดำน้ำมักจะทำเป็นนิสัยอยู่แล้วครับ
อ่าโอ้อยากเห็นแล้วล่ะฟังแบบนี้แล้วพรุ่งนี้ต้องสนุกอย่างแน่นอนเลยนะครับเด็กๆพรุ่งนี้ยังไหวกันอยู่นะ
ไหวค่ะ
อ่ายังไหวกันอยู
เออ คือเพ่ลียแดดแหละเข้าใจเข้าใจอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้ไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับ
<chuckles>
The Camp ค่ายหรรษา Special ครับ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกัน วันของคนรุ่นใหม่ รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้ คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน บุกตะลุยไปจะผจญภัย อาจจะมือพองอาจจะตาลาย ขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเล อาจจะเดินเซ อาจจะเดินไว เราจะก้าวต่อไป